สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้เป็นพลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะ ราศีมีน ราศีกรกฎและราศีพิจิก ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใครจะเข้ามาหาคุณ การอ่านพลังงานเป็นการอ่านตามหน้าไพ่นะคะ มาค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ ชาวธาตุน้ำ เป็นแบบสากลตะวันตกนะคะ ส่วนใครที่เข้ามาใหม่ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่าน ส่วนใครที่คิดว่าตัวเองตรงกับพลังงานที่เป็นแบบโหราศาสตร์ไทยวันที่นะคะ สามารถชมคลิปนี้ได้เลย มาค่ะ ใครจะเข้ามาหาชาวธาตุน้ำ หมอจะเปิดไพ่สิบใบนะคะ เดี๋ยวก่อนจะเปิดพลังงานนะคะ เดี๋ยวหมอขอดูก่อนว่า เสน่ห์ของชาวธาตุน้ำเนี่ยเป็นแบบไหน เสน่ห์ของชาวธาตุน้ำนะคะ คุณเป็นคนที่ชาญฉลาดนะคะ สามารถปรับตัวเก่ง เข้ากับสถานการณ์อะไรก็ได้นะคะ มีไหวพริบฉลาด รู้จักนิ่งนะคะ รู้จัก เอ่อ เขาเรียกว่าแก้ไขสถานการณ์ในการเข้ากับผู้คน เข้ากับสังคม มีความจริงจังนะคะ ในการดำเนินชีวิต แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาดด้วย สามารถปรับให้เข้ากับสถานการณ์อะไรก็ได้ ขับเคลื่อนด้วยพลังงาน เอ่อ เหตุและผลนะคะ และก็ใช้อารมณ์ความรู้สึกนะคะ ในการดำเนินชีวิตด้วย เป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ง่ายนะคะ เนี่ยหมอบอกเลย ถ้าถามเรื่องนะคะ ใช้ความชาญฉลาดในการทำงานหาเงินเนี่ยนะคะ คุณมีพรสวรรค์แบบด้านนั้นได้ดีทีเดียวนะคะ สามารถทำอะไรสองสิ่งสองอย่างได้พร้อมกันในเวลาเดียวนะคะ บางคนอาจจะมีแบบว่าธุรกิจ เอ่อ ทำงานประจำ แล้วก็ทำงาน เอ่อ พัฒ เขาเรียกว่ามีงานพิเศษอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะคะ พลังงานของคุณมั่นคง สร้างความร่ำรวยนะ จริงจังกับชีวิต เอ่อ ถ้าใครเข้ามาเนี่ย ในด้านความรักความสัมพันธ์นะ คุณคิดว่าคุณอะยืนหยัดด้วยขาของตัวเอง ดูแลตัวเองได้ มีทรัพยากรเหมาะสมที่คุณจะคิดว่ามีความรักก็ได้ ถ้ามีใครเข้ามาที่ไม่ได้จริงจังกับเข้ากับชีวิตของคุณน่ะนะคะ คุณจะมองพินิจพิเคราะห์นะด้วยเหตุและผลนะ แสดงว่าตอนนี้พลังงานของชาวธาตุน้ำที่เรากำลังเช็คพลังงานเนี่ยนะคะ คุณมีเหตุและผล เขาเรียกว่าวุฒิภาวะนะทางการดำเนินชีวิต และก็ทางด้านอารมณ์ความรักความรู้สึกของตัวของคุณเองเนี่ยนะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จเหมือนคนวางแผนทางด้านการเงินการงานระยะยาวแล้วนะคะ ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรตอนนี้คุณประสบความสำเร็จนะ มีเงินนะมั่นคง นะแสดงว่าผ่านประสบการณ์ชีวิตมาในระดับหนึ่งแล้ว คุณรู้จักว่าสิ่งไหนอะเราไม่ควรจะ ไม่มีสิ่งใดที่จะชักจูงคุณไปให้คุณหวั่นไหว คล้อยตามตามอารมณ์ไปเหมือน ตอนที่คุณยังไม่ได้มาชมคลิปนี้ พอคุณมาชมคลิปนี้เนี่ยนะคุณจะรู้สึกว่าคุณมั่นคงกับตัวเอง มั่นคงและดูแลตัวเองได้ดีนะจากประสบการณ์ที่ผ่านมา คุณจะ ไม่หวั่นไหวง่าย คุณจะไม่ใจอ่อนไปกับสิ่งที่ยั่วยุหรือสิ่งที่ลบเล้า ความอยากของตัวเองนะทำให้เราอะ ช้อปปิ้งหรือจับจ่ายใช้สอย คุณจะไม่เป็นสิ่งนั้นแล้ว คุณจะช้าลงทางด้านช้อปปิ้งใช้เงินหรือทางด้านการคบคนที่จะลงความรู้สึกกับใคร คุณจะพิจารณานานกว่านั้นนะ อันนี้คือนะตตอนนี้ตัวตนของคุณหรือเสน่ห์ของคุณนะคะ ถ้าถามว่าเสน่ห์ของคุณเนี่ยนะคะ คุณเป็นคนฉลาดนะ รู้จักวางแผนนะ และที่สำคัญนะคะ รูปร่างหน้าตาดี นะ รูปร่างหน้าตาดีทีเดียวแหละ เป็นคนจริงจัง ส่วนมากนะหมอว่านะ ตัวคุณอะมีคนมาชอบมาหลงรักคุณเยอะนะคะ พลังงานไพ่ Knight of Pentacles เนี่ยนะ มีคนมาชอบมาสนใจ เขาเรียกว่ามาเสน่หามาชอบมาสนใจ แล้วก็บางคนนะคะ ถ้าเกิดสมมติไม่มีใครเลยพลังงานของคุณนะ ก็คืออยู่ได้ด้วยตนเองอะโอเค แต่ทีนี้ถ้ามีคนเข้ามานะ มันชอบมีสองคน นะคะเช่นคนใหม่มา คนเก่าก็กลับมา แล้วใครก็แล้วแต่ที่เดินออกจากชีวิตคุณไป หรือได้ห่างไปด้วยกรณีใด ๆ ก็ตามแต่นะคะ เสน่ห์ของคุณก็คือเขาพวกนั้นน่ะ คุณจะไม่ค่อยได้ทำร้ายจิตใจเขา เขาพวกนั้นสามารถกลับมา เพื่อพูดคุยหรือเพื่อรู้จักหรือเขาอยากกลับมาเองนะคะ โดยที่คุณอาจจะไม่ได้อยากก็ได้นะคะ เสน่ห์ของคุณก็คือ คุณไม่ค่อยชอบทำร้ายใครอะนะคะ ไม่ทำร้ายเขานะ ไม่ทำร้ายเขาแบบให้เจ็บปวด เวลาจะเลิกหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ไม่ได้ทำร้ายเขา มีความอ่อนโยนนะ เขาเรียกว่ารู้จักเห็นอกเห็นใจผู้อื่น นะ แต่ทีนี้มันมันจะไม่ดีตรงเสน่ห์ตรงที่อะไรรู้ไหมคะ เวลาที่มีคนเข้ามาสองคนอะหรืออะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เราอะบางทียังยังโสด ยังโสดอยู่ได้เพราะอะไรรู้ไหมคะ เราไม่กล้าทำร้ายใครไงก็ไม่กล้าบอกตัดคนนี้ออกไป ไม่กล้าใช้คำพูดที่แรงๆออกไปอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นเสน่ห์นะคำพูดเราจะไม่ค่อยทำร้ายคนอื่น รู้จักเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ใครๆก็อยากเขาเรียกว่าอะไรอะอยากกลับเข้ามา อยากเป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพ อันนี้ถือว่าเป็นเสน่ห์มากๆเลยนะคะ เพราะว่าบางคนถ้าเลิกแล้วหรืออะไรแล้วเขาก็จะไม่คิดหวนหรือย้อนกลับมา แต่เราไม่ได้ทำร้ายใคร ทีนี้คนนั้นเขาก็นึกถึงความดีความน่ารักของเรานะความไม่ใจร้ายของเรานะคะ ความเห็นอกเห็นใจก็ เข้ามาหาเรากลับมาหาเราเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสิ่งนี้นะคะ พลังงานตอนนี้นะคะเพื่อนๆเสน่ห์ของคุณหรือตัวของคุณเนี่ย มีสองสิ่งสองอย่างให้คุณเลือก นะหนึ่งเหมือนมีคนเข้ามานะแต่เอ๊ะฉัน ฉันก็อยู่ได้ด้วยตัวคนเดียวฉันก็มีความสุขนะ คลิปนี้ผู้ชายผู้หญิง แอล จี บี ที คิว สามารถชมคลิปนี้ได้ จากประสบการณ์ที่ผ่านมา ฉันต้องไม่รีบฉันต้องช้าๆคุณชะลอ หรือคุณกำลังจะไปโฟกัสสิ่งอื่นสองสิ่งสองอย่างที่คุณกำลังจะทำในเวลานี้นะคะ คือไปโฟกัสเรื่องความมั่นคงของตัวเองแล้ววางแผนชีวิตตัวเองในระยะยาวไปเลยในในระยะเกษียณไปเลยเกี่ยวกับด้านการเงินนะคุณจะทำให้มั่นคงโดยที่ยังไม่ได้คิดหรอกว่าฉันจะมีแฟนหรือไม่มีแฟนแต่มีคนเข้ามาแหละ นะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า ใครจะเข้ามาหานะ ชาวธาตุน้ำเมื่อกี้ไพ่ร่วงลงมานะคะ เด็กถือไม้เท้าแสดงว่ามีใครบางคนเข้ามาติดต่อสื่อสารหรือพูดคุยทำให้คุณรู้สึกเหมือนว่าได้เริ่มต้นใหม่กับใครสักคนหนึ่งนะจาก งานนะคะหมอกำลังเห็นว่าเหมือนผ่านงานมากกว่ามีความสัมพันธ์ที่กำลังเริ่มต้นหรือศึกษาดูใจหรือเรียนรู้เป็นในในแบบว่าเพิ่งเพิ่งคุยคุย นะคะยังไม่ได้รู้จักรายละเอียดอะไรกันมากอะไรประมาณนี้นะคะ รอดูซิว่าพลังงานคนนี้จะเข้ามาในไพ่ไหมนะเดี๋ยวเปิดให้สิบใบ คนทางไกลนะคะ ชาวธาตุน้ำคุณอาจจะไปคบกับชาวธาตุดินก็ได้นะ รอคอยสถานการณ์ นะคะ คนนี้อยู่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็ได้ เดี๋ยวก่อนนะหมอขอดูพลังงานของคุณก่อน โอ้พลังงานเหมือนคู่ของคุณเลยอะชาวธาตุน้ำเมื่อกี้ตัวคุณได้ King of Swords เขาได้ Queen of Swords Devil นะคะ Tower โอเค หมอเห็นแล้วหมอเห็นภาพแล้ว คนนี้นะคะชาวธาตุน้ำเดือนตุลาคมเนี่ยคุณยังมีพลังงานเดี๋ยวนะหมอขออนุญาตปรับกล้องนิดนึงนะเมื่อกี้พูดไม่ได้ดูกล้องเลยนะคะ คนนี้นะคะชาวธาตุน้ำที่ยังมีพลังงานที่เขาอาจจะคิดหรือในสถานการณ์เนี่ยเข้ามาเชื่อมโยงหรือเกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำได้ ราศี เมื่อกี้หมอบอกธาตุดินมีมีราศีมังกรที่ตกออกมานะคะราศีมังกรราศีลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ของเขาก็ได้หรือดาวอาทิตย์ของเขาที่โดดเด่นนะคะ เขาบอกว่าคนคนนี้ มันเป็นความสัมพันธ์ที่รอพัฒนา น่าจะจะน่าเป็นความสัมพันธ์ทางไกลแล้วก็ยังไม่ได้ ยังดูดูอยู่นะคะเพราะว่าเขาอาจจะมีปัจจัยอื่นที่จะต้องโฟกัสก่อนหรือตัวคุณก็ได้ชาวธาตุน้ำนะคะรอคอยที่จะได้กลับมาเจอกันนะคะเป็นความรักที่ ต้องการที่จะเข้ามาเพื่อดูแลหรือเยียวยานะคะซึ่งกันและกันแต่คือรอรอให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันค่อยๆเรียนรู้นะคะค่อยๆดูกันไปไม่รีบคุณก็ไม่รีบและคนคนนั้นก็ไม่ได้รีบนะคะเพราะว่ามันเหมือนว่า เราพักจากความเจ็บปวดมาแล้วมาเจอคนนี้ตัวเขาก็เหมือนกัน คนที่เคยมีประสบการณ์หมอหมอหมอไม่ได้อยากจะใช้ว่าเออคนที่เป็นม่ายพ่อม่ายแม่ม่ายคือง่ายๆแหละไม่ว่าคุณจะเคยแต่งหรือไม่เคยแต่งคือคนที่มีประสบการณ์ชีวิตความรักที่เจ็บปวดมาแล้วที่เข้ามาหาคุณและตัวคุณก็เคยผ่านความรักที่เจ็บปวดมาแล้วก็เลยไม่อยากจะรีบ และทีนี้คุณอ่ะก็จะรอดูสถานการณ์คนนี้นะคะว่าเขาอ่ะ เอ่อมีความมั่นคงไหม นะต้องการเข้ามาดูแลหรือ support ช่วยเหลือสนับสนุนไหมไม่ได้มาเอาเปรียบคุณใช่หรือเปล่า นะคุณกำลังมองสิ่งนี้แล้วก็คนนี้ ทำให้คุณน่ะนะรู้สึกเหมือนว่าไม่คิดมากมีความสมดุลพลังงานมีความเป็นผู้ใหญ่มีความหนักแน่นนะแสดงว่าคนที่เข้ามามี energy ของชาวธาตุดินคือเขาเป็นคนช้าๆแต่มั่นคง น่าจะไม่ได้เป็นคนที่เขาเรียกว่า คบใครหลายคนหรือตัวเลือกทางเลือกอาจจะไม่ได้หลุกหลิกนะคะความสัมพันธ์จะค่อยๆดูกันไปค่อยๆเรียนรู้ศึกษาดูใจกันไปรอที่จะ ว่าความสัมพันธ์นี้ในอนาคตไกลๆอ่ะมันจะพัฒนาได้ไหมถามว่ามีความรักเข้ามาหรือยังในใจเขาในใจคุณมันมีแล้วนะคะ แต่ทีนี้ ตอนนี้ปัจจัยหลักของคุณและเขานะคะที่จะต้องทำก่อนนะอยู่ไกลกันนะคะตอนนี้และคือเรื่องความมั่นคง ทางด้านการเงิน นะคุณคุณไม่อยากได้ความสัมพันธ์หรือคนคนนั้นน่ะไม่ <coughs> ไม่ได้อยากได้แฟนความรักหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เขาอ่ะจะต้องมา เอ่อมาเอาผลประโยชน์จากคุณนะคะเขาไม่ได้คิดสิ่งนั้นเขาคิดว่าถ้ามาปุ๊บในความอยากนะคะในความอยากเจอคุณในความอยากดูแล ในความอยากที่เข้ามาเป็นความรักที่ดีๆอ่ะนะคะเข้ามาดูแล support ช่วยเหลือเกื้อกูลได้นะคะไม่ได้อยากให้มีอุปสรรคปัญหาในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ เอ่อตอนนี้นะคะหมอกำลังรู้สึกว่าการที่นะคะเอ่อสิ่งที่มันหยุดชะงักนะในเดือนตุลาคมเนี่ยหยุดชะงักคือมันมีปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างที่การคิดวนเวียนของคนคนนั้นนะคะหรือตัว ชาวธาตุน้ำก็ตามแต่ที่รู้สึกว่าเออมันมีปัญหาว่ะความสัมพันธ์เนี้ยหมอไม่รู้ว่าปัญหานั้นคืออะไรหนึ่งสมมติเขาจะเดินทางมาหาคุณเขาอาจจะคิดเรื่องเงินก่อนก็เลยชะลอก่อนนะคะ มีความอยากที่จะดูแล take care นะคะไม่ได้อยากที่แบบว่าเอ่อเหมือนประสบการณ์ที่ชาวธาตุน้ำเคยเจอมาเพราะเมื่อกี้ใบสุดท้ายคุณได้ Knight of Pentacles ก็คือบางคนเข้ามาเหมือนสนใจหรืออยากคบอะไรเงี้ยแต่เหมือนเขาอะ พยายามหลอกล่อในทางที่แบบว่าใช้ความรักความเสน่หาให้คุณดูแล take care หรือเอาเปรียบทางด้านการเงินหรือพลังกายพลังใจอะไรของคุณก็ตามแต่นะคะแต่คนนี้ จะเข้ามาเพื่อเป็นคนที่เข้ามาดูแลนะคะ เข้ามาดูแลให้ให้คุณรู้สึกว่าเขาอะ พิสูจน์ให้คุณเห็นว่าเขาอะไม่ได้มาเพื่อหวังผลประโยชน์ หวังผลประโยชน์กับจากคุณเขามีเขามีอยู่แล้วในระดับหนึ่งไม่ได้พูดถึงเรื่องเงินทองกับคุณนะ แต่ทีนี้มันมีไพ่ Devil ขึ้นมากับ King of Pentacles เนี่ยให้คุณรู้ไว้ได้เลยนะว่าถ้าสมมติ นะมีใครบางคนที่คบคุณแล้วพูดเรื่องเงินหรือการลงทุนอันนี้คือโดนหลอก คุณจะรู้วันนี้ที่ที่คุณฟังหมอแจนคลิปเนี้ย นะคุณจะเข้าใจว่า เออเฮ้ยจากประสบการณ์เราเราก็พิจารณาดูหรือทบทวนเป็นการทบทวนของตัวของคุณเองนะ คนที่ฟังคลิปนี้ว่า ผู้ชายผู้หญิงหรือใครก็ตามแต่ที่เข้ามาในชีวิตคุณน่ะนะคะในความสัมพันธ์น่ะคุณพิจารณาหรือทบทวนแล้วว่าตกลงเขารักเราหรือเขารักผลประโยชน์ที่เราพึงมีพึงได้ พึงมีให้เขา นะคุณจะพิจารณาแล้วคุณน่ะ จะไม่จะไม่รอความสัมพันธ์นี้ที่จะพัฒนานะถ้าคนนี้พูดในด้านเหมือนที่หมอบอกว่าอยากจะเอาเงินคุณคุณจะรู้ เพราะเมื่อกี้คุณไป King of Swords แปลว่าคุณชาญฉลาด คุณจะไม่ใช้อารมณ์เหนือเหตุผลสมมติคุณรู้สึกผูกพันหรือคุยกับคนนี้มาสักพักสักระยะพอคนนี้พูดเรื่องเงินคุณจะเข้าใจว่าอ๋อในท้ายที่สุด ความจริงก็เปิดเผยคุณก็จะ ไม่เอาแหละความรักนี้คุณก็จะทิ้งมันไป นะคะ คือเราไม่ต้องรอแล้วเราว่าเออความสัมพันธ์จะพัฒนาได้ไหมคุณตัดสินใจได้คุณรู้ชัด ไพ่ Tower มาก็คือคุณจะหลุดออกจากคนนี้แต่ถ้าถามว่า ในอารมณ์ความรู้สึกอะนะคะคุณจะบล็อกคนนี้ คุณจะไม่ให้เขาพยายามคุณจะพยายามตัด ตัดเขาออกไปจากอารมณ์ความรู้สึกนะสำหรับคนที่เรารู้ชัด เราพิจารณาจากคนที่เราคบนะคะหมอไม่ได้พูดให้คุณกลัวหรือหวาดระแวงเพราะสิ่งนี้มันถ่ายล่วงหน้า และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่หมอเตือนเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะสังคมช่วงนี้เรารู้หน้าไม่รู้ใจไม่ว่าใครทางนั้นนะคะให้เราพิจารณาจากสถานการณ์ความเป็นจริง แต่บางคนที่เขารักเรา ไม่ว่าอยู่ไกลแค่ไหนเนี่ยนะอุปสรรคปัญหาเนี่ยนะมัน ระยะทางเนี่ยไม่ได้เป็นอุปสรรคปัญหาทางความรักความสัมพันธ์นะ เขาอยากจะมาเจอคุณ นะสิ่งที่คุณคิดว่าความสัมพันธ์นี้จะเจริญเติบโตได้ไหมความสัมพันธ์นี้จะพัฒนาไหมอะไรก็แล้วแต่นะคะหมอเชื่อว่าเขาจะพยายาม อย่างเช่นสมมุติว่ามันมีปัญหาค้างคาใจหรือคำพูดอะไรบางคำพูดคุณรู้สึกไม่ไว้ใจหึงหวงหรืออะไรก็แล้วแต่คนคนนี้ จะพยายามขจัดอุปสรรคปัญหาความไม่สบายใจของคุณออกไปความเปลี่ยนแปลงอ่ะมันจะเกิดขึ้นอย่างกระทันหันนะคะในเดือนตุลาคมนี้ขึ้นอยู่ว่าคุณไปเจอใครนะคะชาวธาตุน้ำนึกออกไหมคะ ไอคนที่มาหลอกเราลงทุนอ่ะมันอาจจะมีแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่ความรักความสัมพันธ์คนที่อยู่ไกลเนี่ยมันไม่ได้เป็นอุปสรรคปัญหานะคะ คือเขายังมั่นคงและยังอยากจะมาเจอคุณ นะยังจะจะมาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่อยากให้ความสัมพันธ์อ่ะมันหยุดกันแค่ระยะทางที่เราไกลอ่ะ สิ่งต่างๆอ่ะมันจะขับเคลื่อนมันจะคลี่คลายไปด้วยดีนะเขาจะพยายามมากขึ้นหมอว่าสิ่งเนี้ยนะในการพยายามเนี้ยอาจจะพยายามที่มาเจอคุณพยายามอาจจะโทรหาคุณมากขึ้นพยายามอาจจะส่งข้อความมากขึ้นเมื่อในอดีตอาจจะไม่มีเวลา เขาเรียกว่าเอาเวลาไปโฟกัสทำงานหาเงินก่อนอะไรแบบนี้นะคะพอมีเวลาปุ๊บเนี่ยเขาอาจจะโทรหาหรือนะลาพักร้อนหรือลาหยุดหรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อ ได้มาเจอกันนะนะคะมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าอ๋อนะคะเนี่ยความเปลี่ยนแปลงกำลังเกิดขึ้นนะคะคนนี้นะไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวหรือความรู้สึกได้นะ บางคนที่ที่ความสัมพันธ์เหมือนไม่ได้คุยหรือหยุดนิ่งก็สามารถเป็นพลังงานวันนี้ได้ที่เข้ามาในเดือนตุลาคมนะคะเพื่อนๆนะมีโอกาสได้กลับมาเจอและพูดคุยหรือปรับความเข้าใจ แต่ถ้าคนที่ ไม่ดีหรือไม่ใช่นะคะคุณจะตัดสินใจ คุณเข้าใจชัดนะ นะเหมือนที่หมอยกตัวอย่างไปเมื่อกี้อันนี้ยกตัวอย่างแค่เรื่องเงินนะความสัมพันธ์สิ่งอื่นก็ได้เหมือนกันหมายถึงว่า เอ๊ะทำไมคนนี้ถึงไม่ชัดเจนไม่จริงจังอะไรสักสิ่งสักอย่างหรืออะไรก็แล้วแต่นานและนะที่คุณสงสัยเหมือนหยุดอยู่ตรงเนี้ยความสัมพันธ์อยู่ตรงเนี้ยเอ๊ะทำไมทำไมมันไม่พัฒนาเลยอะ หาทางออกไม่เจอในความคิดของคุณว่าเอ๊ะเขาจะเอาอย่างไรรู้สึกอย่างไรอะไรเนี้ยนะคะ Tower เนี่ยมันเป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ของคุณเองก็ได้หรือเราได้รับรู้บางสิ่งบางอย่างและเราตัดสินใจนะมันเป็นสถานการณ์ของความเปลี่ยนแปลงที่จบ จบปัญหาหรือจบกับความสัมพันธ์ได้ทั้งหมดนะคะขึ้นอยู่กับว่าชาวธาตุน้ำเจอใครนะคะ เอาราคาประมาณนี้นะ มีราศีขึ้นมาราศีเดียวนะคะหรือบางครั้งคุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับ ชาวธาตุดินหรือชาวธาตุลมนะคะสิ่งที่หมอเห็นนะชาวธาตุลมก็ได้ชาวธาตุไฟหรือชาวธาตุน้ำก็ได้ทั้งหมดแหละนะคะมันไม่ได้เกี่ยงสิ่งนั้นแต่ให้เราดูสถานการณ์ ตัวคนของเราที่เราเจอนะคะ ไม่ใช่ว่าหมออ่านไพ่ไปเนี่ยคิดบอกว่าเขาจะพยายามแต่เขามีคนของเขาที่คุมไว้เขาไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ได้สิ่งนั้นเขาก็จะไม่ได้พยายามนะคะ เวลาฟังจากไพ่นะคะให้ใช้เหตุการณ์จริงของตัวเรานะเหมือนเหมือนหมอพูดว่าพยายามคือหมายถึงว่าเราพยายามหรือเขาพยายามแต่ถ้าพลังงานของเขาคือมีคนของเขาอยู่แล้วหรือเราเรารู้ว่าเขาไปมีคนอื่นสิ่งที่คุณเลือกก็คือเดินออกจากคนคนนี้ที่จะรอพัฒนาความสัมพันธ์ Tower ก็คือเราเลิกจากเขานะคะดึงความรู้สึกหรือใจของเราออกมานะมันเป็นสิ่งนั้นนะวันเวลาจะช่วยเยียวยาให้เราเข้มแข็งขึ้นนะสิ่งที่ไพ่บอกนะคะเพื่อนๆชาวธาตุน้ำ เอ่อแต่ถ้าเกิดเรารู้ว่าคนนั้นไม่ได้มีคนอื่นถึงเราอยู่ไกลกันเขาพยายามที่จะติดต่อโทรหาหรือได้มาเจอเราอะไรแบบนี้นะคะแสดงว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันยังไปได้อยู่ยังมีการพูดคุยกันต่อเนื่อง ไม่ไม่สมควรเอาประสบการณ์เก่าประสบการณ์เดิมที่เราเคยมีความรักอะมาตัวบั่นทอนทำลายกำลังใจในความสัมพันธ์ใหม่ที่กำลังเกิดขึ้นนะคะไพ่มันบอกสิ่งนั้นคุณต้องพิจารณาว่าในความสัมพันธ์นั้นคุณกำลังเจอใครเพราะอย่าลืมนะว่าหมออ่านภาพรวม และหมอก็ไม่ไม่เคยอ่านที่จะแบบว่าให้เราพยายามไปเอาผัวหรือเอาเมียของคนอื่นนะอันนี้หมอขอพูดนิดนึงนะคะบางคนหมอบอกว่าเขาจะพยายามเพื่อเราหรือให้เราพยายามหรือเฉยๆหรืออดทนรอหรืออะไรในคลิปของชาวธาตุอะไรสักธาตุหนึ่งที่หมอบอกไปนะหมอแจนนะคะทายไพ่หรือทายดวงเนี่ยดูดวงส่วนตัวก็เหมือนกันอยู่ในศีลห้าในศีลธรรมอันดีนะคะ นะไม่งั้นหมอจะไม่เป็นหมอดูนะคะหมอบอกเลยเพราะหมอจะให้คนอยู่ดำรงอยู่ในศีลห้าและในทางที่ดีอันนี้คือฝากไว้ในชาวธาตุน้ำแต่หมอไม่ได้หมายถึงว่าเรามีโอกาสที่จะเจอใครบางคนแหละเพราะเมื่อกี้ไพ่มันขึ้นสองดาบ เพราะเรากำลังกลัวหรือเรากังวลว่าคนนั้นมีหรือไม่มีแต่ทีนี้ถ้าเรากลัวหรือกังวลจนเกินไปทำให้เราใช้ชีวิตอย่างเราแบบสับสนหรืออะไรแล้วแต่คือให้เราดูดวงส่วนตัวคำตอบนั้นจะเป็นของคุณนึกออกไหมคะ แต่เวลาที่อ่านไพ่ภาพรวมเนี่ยมันสามารถเกิดได้ทั้งคู่นะคะหมายถึงว่าเขาอาจจะนะอยากให้เราลงทุนแล้วคุยกับเรานะให้เราดูจากสถานการณ์จริงว่าเดือนตุลาเนี่ยเราจะเจออะไรสิ่งไหนนะคะ ทุกอย่างนะหมอจะอ่านจากในบริบทของสังคมของความเป็นจริงไม่ได้อ่านแบบว่าเราจะเจอเจ้าชายเจ้าหญิงอะไรไม่มีค่ะจากสถานการณ์จริงที่เจอได้ในทุกวันนะคะไม่มีหลอกลวงใครทั้งนั้นนะคะและอ่านไม่ใช่ให้วิตกกังวลนะคะขึ้นอยู่กับการกระทำของตัวเราพฤติกรรมของตัวเราที่เราจะเปิดโอกาสให้เขาเข้ามาหรือให้ใครออกจากชีวิตเราไปขึ้นอยู่กับเราค่ะไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครนะคะในความสัมพันธ์ที่จะชัดเจนจริงจังก็เหมือนกันค่ะเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกอย่าลืมนะสองดาบคือเราก็เลือกได้ใช่ไหมว่าถ้าคนไม่ดี ความสัมพันธ์ที่เราดูแล้วว่า limit เวลาว่าเฮ้ยแค่เนี้ยคือ limit เวลาของแต่ละคนไม่เท่ากันถูกไหมคะของหมอแจนอาจจะให้แค่สามเดือนของคุณอาจจะให้ปีหรือสองปีขึ้นอยู่กับตัวคุณถูกไหมคะถ้าหมอบอกคนนี้ไม่โอเคฉันไม่อยากคุยไม่อยากคบรู้สึกเหมือนจะเอาผลประโยชน์จากเรามากเกินจนเกินไปจนน่าเกลียดเราก็จะไม่คุยไม่คบเพราะตัวเราเลือกได้ค่ะไม่ใช่ว่าเราจะเกิดมาเพื่อ เอ่อเราจะต้องดูแล take care คนอื่นเสมอไม่ใช่ค่ะเรารู้จักให้เราต้องรู้จักรับว่าสิ่งไหนที่มันคู่ควรกับเรา นะคะ เอาละค่ะประมาณนี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อนๆนะ ส่วนใครที่อยากจะได้คำตอบหรือการปรึกษานะคะในการแนะนำในในความสัมพันธ์ของคุณเองที่เป็นคำตอบของคุณเองอย่างชัดเจน add ไลน์ ไอ ดี มาขอคนที่พร้อมโอนนะแนะนำให้ ให้ โทรคุยให้ให้จองคิวแบบโทรคุยนะคะมันจะได้พลังงานที่คุณจะได้ ระบายความเข้าใจนะถ้าคุณรู้สึกว่าโอเคเรา อยากปรึกษาฝั่งเขาเราไม่รู้ชีวิตเขามากเรา อยากจะดูซิความสัมพันธ์ไปในอนาคตที่เป็นของคุณกับเขาเนี่ยไปยังไงอันนั้นคือเราต้องปรึกษาใช้ระยะเวลาในการคุยคุณก็เลือกโปรโมชั่นให้เหมาะสมนะคะสามสิบนาทีเก้าร้อยเก้าสิบนะคะถ้า สองพัน บาทก็เราได้สองชั่วโมงนะคะอันนั้นเราจะเปิดพื้นดวงความรักเราจะเปิดทุกอย่างในชีวิตคุณทางด้านความรักความสัมพันธ์การหาจุดกึ่งกลางระหว่างความสัมพันธ์ของคุณหรือถ้ายังไม่มีใครเข้ามามีแนวโน้มที่ใครจะเข้ามาในช่วงไหนปีไหนอายุเท่าไหร่เนี่ยหมอจะบอกหมดนะคะเพื่อนๆนะ เอาราคาประมาณนี้นะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ขอคนที่พร้อมโอนที่แอดไลน์ ไอ ดี มานะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ